ยี่สิบแล้วเราอ่ะ
น้องยี่สิบนี่ฮะ สามสิบแปด
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวสิพี่ต้องอยู่ตรงกลางอ่ะอ่ะเอาไปก่อนนะ อันนี้พี่หนึ่ง
ดูลูกน้องเราทำงาน
Birthday นะคะพี่ป้านแล้วก็น้องเอเชียด้วยนะคะ มีความสุขสมหวังทุกอย่างค่ะ น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะ มอบมอบขอบคุณนะยี่สิบยี่สิบ
ขอให้โปลิศจับขโมย สองพันยี่สิบห้า นะครับ ประทับใจคนดูนะฮะ ขอให้ดังๆ ยอดวิวถล่มทลายของช่อง Mono Twenty-nine ขอบคุณครับ นาตยาฟิล์มครับนาตยาฟิล์ม หนึ่งชัชวาลหนึ่งชัชวาล และทีมงานคุณภาพ ทำงานทำงาน
สามเก้าไม่ให้เหรอ
เออสามเก้ามุกเฮ้ยมึงพูดอะไรเนี่ยสามแปดสามเก้าครับสามเก้า
โอเค
ครับผม